เครื่องตัดแต่งพุ่มไร้สายนะครับ safety สามจุดเลย ตัวนี้ก็ได้หน้าเรียบแล้ว สวัสดีครับ Jumbo A รีวิววันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมมารีวิวเครื่องตัดแต่งพุ่มไร้สายของ INGCO นะครับ ช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่หน้าฝนแล้วก็มีพายุเข้าบ่อยด้วย ยังไงก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญเลยเวลาที่ฝนตกบ่อยเนี่ยก็คือตัวของพุ่มหญ้าหรือว่าพุ่มไม้เนี่ยโตเร็วผิดปกตินะครับ ก็เลยต้องมีการตัดแต่งนิดหน่อยนะครับ วันนี้ผมเลยจะมารีวิวตัวนี้ให้ทุกคนชมกัน เป็นเครื่องตัดแต่งพุ่มไร้สายของ INGCO ไซส์ ยี่สิบ โวลต์นะครับ ความยาวใบ สี่ร้อยหกสิบ มิลหรือว่า สี่สิบหก เซนติเมตรนั่นเอง ไม่มีอะไรมาก เน้นใช้งานอย่างเดียว จะเป็นยังไงไปดูครับ โอเคครับ มาดูในส่วนของแพ็กเกจกันครับ แพ็กเกจตัวนี้เนี่ยจะค่อนข้างใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นผมอาจจะไม่ได้ unpack ให้ทุกคนดู ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องตัดแต่งพุ่มไร้สายนะครับ มีชื่อรุ่นที่ต่อมาข้างกล่องเลย CHTLI สองศูนย์ศูนย์หนึ่งแปด นะครับผม เป็นเครื่องตัดแต่งพุ่มไร้สายชนิด ยี่สิบ โวลต์นะครับ ไม่รวมแบตเตอรี่ ไม่รวมแท่นชาร์จ แกะกล่องออกมาเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้หน้าตาตัวเครื่องประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยการทำงานหลักๆเนี่ยสเปคเนี่ยไม่ค่อยได้มีอะไรเยอะนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยทำความเร็วรอบได้สูงสุดที่ สองพันแปดร้อย รอบนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางในการตัดเนี่ยอยู่ที่ สิบแปด มิลนะครับ หรือประมาณเส้นเศษๆนั่นเองสำหรับการตัดกิ่งนะครับ สเกลความยาวของตัวใบนะครับ ตั้งแต่ตัวหัวจนถึงปลายหัวเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบ มิลหรือว่า สี่สิบหก เซนติเมตรก็ประมาณเกือบไม้บรรทัดเศษๆนั่นเองนะครับผม เรื่องของส่วนอื่นเพิ่มเติมเนี่ยก็จะมีในส่วนของสวิตช์นะครับ การทำงานจะมีทั้งหมด safety สามจุดเลยนะครับ จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง แล้วก็จุดที่สาม เพราะฉะนั้นใส่แบตให้ทุกคนดูได้เลย นะครับ ในส่วนของ safety นะครับเดี๋ยวจุดที่หนึ่งเนี่ยถ้าสมมุติเราไม่ดันไกตัวนี้ไป ตัวนี้จะกดไม่ติดนะครับ จะแข็งที่สุดเลย ส่วนตัวนี้จะเป็นฟรีเลยนะครับ ไม่มีอะไรเกี่ยวเลย คือสามารถกดได้ตลอดเลยนะครับ แต่ว่าทั้งหมดต้องทำงานพร้อมกันทั้งสามจุดเลยถึงเครื่องจะใช้งานได้ เพราะฉะนั้นเลยจุดที่หนึ่งเราจะดันจุดข้างบนก่อนหนึ่งนะครับ และที่สองกำไว้ และที่สามกำตรงนี้อีกนะครับ ทำงานพร้อมกันทั้งสามจุดเท่านั้นจึงจะใช้งานได้นะครับ ไม่สามารถทำงานแค่จุดเดียวได้ แต่ว่าตัวเครื่องด้านบนเนี่ยเราสามารถดันสไลด์ไว้และกดล็อกตัวนี้ trigger จะค้างอยู่อย่างนี้เลย ไม่จำเป็นที่จะต้องดันค้างไว้นะครับ แล้วก็กำแค่จุดนี้พอ นี่ครับ ปล่อยจุดหนึ่งนะ ตัวนี้ผมยังกำอยู่ เครื่องดับไปแล้ว ตัวใบนี่นะครับ นี่เป็นฟันแบบ standard นะครับ ผมไม่ใช่ฟันแบบ shark นะ ค่อนข้างจะคมเลยทีเดียว ไม่รอช้าไปลองใช้งานจริงกันเลยดีกว่าครับ โอเค วันนี้เราก็มาอยู่ที่หน้างานแล้วกับอาจารย์มอสของเราเอง วันนี้เราจะมาลองเครื่องแต่งพุ่มของ INGCO นะครับ
แต่งพุ่ม
ตัวนี้เลยนะครับ
นี่เลย
วันนี้จะมาลองกับแบตก้อนไหนครับอาจารย์มอส
แบตก้อนสี่แอมป์ครับชาร์จมาเต็ม
โอเค สี่แอมป์ชาร์จเต็มเปี่ยม
อืมไป
นะครับไม่มีอะไรมากตัวนี้เราเน้นใช้งานอย่างเดียวเราก็ลุยเลย
เน้นใช้งานจริง ครับไปตัดกัน
ไป เดี๋ยวทรงเนี่ยอาจารย์มอสเขาพยายามตัดให้มันเป็นเหมือนบล็อกสี่เหลี่ยมนะครับจะได้เห็นภาพว่าเราไปแต่งสวนตามเกาะกลางตามถนนที่เราเห็นกันเนี่ยว่าเขาแต่งกันแบบไหนเนี่ยเขาก็จะใช้เครื่องงานประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ได้หน้าเรียบแล้วอาจารย์มอสก็แต่งตรงข้างล่าง ใช้งานเครื่องพวกนี้ควรดูดีๆด้วยนะครับว่าพุ่มไม้ของเราเนี่ยมีการแต่งเหมือนสวนจัดสรรหรือเปล่าเพราะบางทีเขาจะมีพวกเอ็นพวกอะไรเงี้ยอยู่ข้างในเนี่ยเราควรเช็คก่อนนะเพราะว่าใบพวกนี้ถ้าโดนเหล็กไฟเนี่ยใบจะเสียหายแล้วก็อาจจะต้องซ่อมหรือว่ารับใหม่เลยครับ โอเคการ test ใช้งานตัวนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับมา test ให้ดูว่าหน้าตาหลังจากการใช้งานเสร็จเนี่ยจะประมาณนี้ถือว่าใช้งานได้ ใช้งานเกี่ยวกับงานสวนแต่งบ้านแต่งสวนทั่วไปเลยวันนี้ขอบคุณอาจารย์มอสด้วยครับ
งานศพ ครับ ครับสวัสดีครับ
ในเรื่องของราคานะครับชุดเซ็ตพร้อมใช้งานจัดเซ็ตพร้อมแบตเตอรี่ สี่ แอมป์หนึ่งก้อนและแท่นชาร์จเร็วหนึ่งชุดราคาอยู่ที่ สามพันหกร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าคนไหนเนี่ยที่มีแบตเตอรี่ของ INGCO อยู่แล้วสามารถซื้อตัวเปล่าได้ในราคาเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับถูกมากๆเลยลูกค้าคนไหนสนใจสามารถแคปหน้าจอในส่วนนี้ทักข้อความร้านได้เลยนะครับสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าที่ซื้อสินค้า INGCO กับร้าน Jumbo A ของเรานะครับสินค้าของ INGCO มีการรับประกันจากศูนย์ สอง ปีซื้อกับร้าน Jumbo A ของเรารับประกันจากร้านไปเลยอีกสามปีรวมทั้งหมดเป็นห้าปีเต็มเลยนะครับสิทธิพิเศษแบบนี้ความคุ้มค่าแบบนี้มีให้แค่ที่ Jumbo A ที่เดียวเท่านั้นนะครับและในปัจจุบัน Jumbo A ของเรามีสาขาใหม่แล้วนะครับสาขาใหม่ของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่จังหวัดนครปฐมอำเภอนครชัยศรีนะครับลูกค้าคนไหนเนี่ยที่ผ่านไปผ่านมาสามารถแวะเข้ามาชมช็อปของเรากันได้หรือว่าลูกค้าคนไหนเนี่ยไม่สะดวกมาที่หน้าร้านนะครับสามารถสแกน LINE แอดที่จะขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยมีทั้งสาขาใหญ่ที่อยู่จังหวัดนนทบุรีและสาขาใหม่ที่ตั้งอยู่ณตรงนี้จังหวัดนครปฐมนะครับสะดวกสาขาไหนสแกนตามความต้องการได้เลยสำหรับในวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันได้ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ